ปลาซาดีนนี่จะเป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะครับปลากระป๋อง เดี๋ยวก็จะทำแบบแกงแบบอีสานเลยนะครับมีน้ำปลาร้า หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ พริกแห้ง เครื่องที่โขลกไว้ ตะไคร้ ปลากระป๋องนี่ก็จะใส่ไป2กระป๋องเลยนะครับ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย น้ำปลา น้ำปลาร้า วุ้นเส้นนี่ก็จะเป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะครับ ค่อยๆใส่ลงไป ใบมะกรูดฉีก อันนี้เราก็จะ กดวุ้นเส้นให้จมเลยนะครับ รสชาตินี่ก็จะเข้มข้นของน้ำปลากระป๋องนะครับ หอมน้ำปลาร้า วุ้นเส้นสุกแล้วนะครับก็จะใส่ต้นหอม ใบแมงลัก ใส่แล้วก็ กดให้จม ได้แล้วก็จัดใส่ชาม น้ำก็จะอย่างนี้นะครับคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้ แกงซาดีนวุ้นเส้นพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะครับ แกงซาดีนวุ้นเส้นขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วุ้นเส้นนี้ก็ ตัดมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ตัดนี่จะยาวเฟื้อยเลย นี่ครับออกง่าย แบบนี้ คลุกคลิกคลุกคลิก น้ำเยอะมากไม่ดีนะครับก็ปรุงรสยาก นี่ครับก็ หอมปลาร้า ธรรมดานี่ก็ไม่ต้องมีข้าวก็ได้นะครับวุ้นเส้นเปล่าๆนี่แหละ รสชาติดี เป็นไงครับเป็นไงครับ